ได้สองผู้
<laughs> แก่แล้วพี่น้อง หมักทุเรียนพูละ600หน่วยละ600 <laughs> อีเบิ่งเนี่ย
อี เสียดายเงินเด้มือน่ะกูซื้อ600ยังได้กินดีกว่านี่
เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ซ้ำนี่เบิ่น
ไปซื้อร่มเกล้าดีกว่าเขารับประกันเนื้อ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง
ไปซื้อที่เขาแกะให้ดีกว่า600ได้กินดีกว่านี้อีก
เอาเงินแกะด้วยนะ นั่นนะพ่อกินให้นะ มันรู้หรอก
น่าสงสารว่ะ เอาอะไรซื้อเอามา
ตากล้องก็โอ้ยปอกทุเรียนก็ได้มุนเบิด มุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ย
กินก็กินยากไปซื้อเอาแม่มโลดบัดนะ
บ่ซื้อแพงมานี่กินหอดน้ำเป็นโลยังนี่ เห็นไหม ใส่มันหอดน้ำไปยัง
ก็เว้าให้มันกวนอารมณ์ขึ้นคนยังได้ทุเรียนหน่อยๆนึงแห้งเว้าอยู่นั่นล่ะ
เสียงตากล้องพี่น้อง สังเกตเบิ่ง
ปากไม่
บ่ได้อารมณ์เพิ่น หน่วยละ600มุนอุ้ยปุ้ย
600
อี มึงเนี่ยพี่น้อง
600ได้ในสู
ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
มิแต่ผู้รีบอ่ะ
ซื้อทิ้งย้อมใจดีกว่า
ไม่คนนั้นน่ะเขายังรับประกันเนื้อที่เราไปซื้อที่ร่มเกล้าน่ะถ้าเอาไปไม่ดีเขาเอาให้ลูกใหม่เลย
ตกลงได้บ่ล่ะนี่ บ่เออโอ้ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ ได้หลายเพราะความหมุนอุ้ยปุ้ย หมุนอุ้ยปุ้ย
เบิ่งแหน่สูผู้หนึ่งกับเบิ่งแน่ล่ะ
ฮะ บ่
เบิ่งแหน่
เป็นแต่อยากให้
โอ้ยนางเบิ่งละอยากให้เอาเด้บาทนี่600กูบ่ซื้ออีกแล้ว มีให้กูเลือกเยอะเนี่ยน้องคนที่อยู่เคหาท่อมเนี่ยก็
นี่ล่ะ พี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจเรื่องหมากทุเรียน
เขาก็เคยเราก็เคยซื้อนี่
นั่นแหละเขามาแล้ว
ไปซื้ออยู่ร้านเด้อครับเด้อ
ตะกี้ไปดูแล้ว
เดี๋ยวมันสิ
โลเท่าไหร่
<laughs> เดี๋ยวมันสิพอคือข่อย
โลเท่าไหร่
600นะครับได้ทุเรียนนะครับ ทุเรียนดิบพี่น้องเห็นบ่เปลือกมันหนา
บ่ดิบดอกแกอยู่แต่ว่ามื้อแรกก็กินบ่ได้
เปลื อกมันหนาหมอนทองเนี่ย หนาแต่เปลือก เบิ่งเนี่ย พูดนะ
ร่มเสีย
เอาถุงมาดิ
ไม่นะ
ยำแม่นทอดเปลือกไปยังเข้าตากล้องขอบคุณครับพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
เอาไปทิ้ง